หลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นแบบเป็นเพศที่ให้เสียงหัวเราะตลกโปกฮาแต่จริงๆแล้วเพศของเราเนี่ยเก่งนะคะเนี่ยเห็นไหมมาถือไมค์สัมภาษณ์คิดสคริปต์แล้วก็
ไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์ไม่คิดสคริปต์สัมภาษณ์ไงคือแบบว่า คือเราก็เรียนมานะเราเรียนนิเทศอะเรารู้หมดว่าการที่จะมาเป็นละครเรื่องหนึ่งหรือว่าการที่จะมาเป็นแบบคอนเทนต์หนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการคิดแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แบบมานั่งให้คนขำอย่างเดียวเรามีอะไรมากกว่านั้นเยอะเรามีความสามารถทั้งแบบเนี่ยการให้สัมภาษณ์ข่าวแล้วก็เป็นหมอก็ได้เป็นแบบ AE เป็นทุกอย่างเป็นทุกอาชีพได้หมดเลยก็คิดว่าอย่ามองเราเป็นเพียงแค่แบบตัวตลกในสังคม
ตัวโจ๊กงี้
ตัวโจ๊กแต่ว่า 2024 แล้วเนาะอยากให้มองเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่แบบกำลังพัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนสังคมนี้ไปด้วยกันดีกว่า
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะถามบอสซัมนิดนึงว่า
เป็นความรู้สึกที่เก็บไว้มานานนะคะ ก็เลยพูดยาวหน่อยค่ะสำหรับนักแสดงและนางแบบสาวทรานส์ชื่อดังบลอสซัมชนันชิดารุ่งเพชรรัตน์นะคะ หรือว่าบลอสซัม The Face ที่เผยถึงกลุ่มเพศหลากหลายกับภาพจำในอาชีพนักแสดงที่ต้องตลกโปกฮาเป็นได้แค่ตัวโจ๊กในเรื่องเท่านั้น แต่สำหรับเธอแล้วค่ะ สาวทรานส์มีความสามารถมากกว่านั้น ตัวเองเรียนสายนิเทศศาสตร์มาที่มีรายวิชาการแสดงด้วยก็มั่นใจว่าบทบาทไหนเธอก็เอาอยู่ เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาค่ะ ไม่ได้มีผู้จัดละครเรื่องไหนติดต่อมาเลย พอได้เล่นละครยาวเป็นครั้งแรกนะคะ บททางหน้าจอ ThaiPBS เรื่องตำรับแม่บลอสซัมก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะบทบาทที่ยื่นให้เธอได้โชว์ความสามารถ คือบทของมนุษย์คนหนึ่งที่มุ่งมั่นต่อความฝัน เพราะก่อนหน้านี้บลอสซัมก็เคยมีผลงานด้านการแสดงในมิวสิกวิดีโอเท่านั้น ส่วนใหญ่เน้น inner ไม่ได้มีบทพูดค่ะ
แสดงละครจริงๆเป็นคนชอบแสดงละครมากเลยนะเพราะว่าเรียนนิเทศมาแต่ไม่ค่อยมีคนที่แบบเรียกไปเล่นเท่าไหร่ซึ่งสมัยเนี้ย2024 แหละเขาก็เริ่มเหมือนเปิดโอกาสมากขึ้นเนาะอย่าง ThaiPBS อย่างเงี้ยเขาก็แบบชวนเรามาเล่นอ่ะเราก็รู้สึกอุ๊ยรถด่าเขาเหมือนเปิดโอกาสเราก็เลยมารับบทเรื่องนี้เป็นแบบแพรรี่เรารู้สึกว่าดีใจมากๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยติดตามด้วย
ค่ะ มันเป็นเหมือนอีกก้าวไหมของ LGBT เราอะที่แบบว่า
ใช่ นี่ไง LGBT เป็นนักข่าวเห็นไหม
ชมหน่อยชมหน่อยฉีดหน่อย
สวย สวยสวยมากผมม้วนลอนหน้าแต่งเป๊ะสีปากแคนดี้ยำยำแบบสับ
โอเคจบละแล้วเรื่องนี้คือด้วยความที่ LGBT อ่ะมีคนแบบหลายคนมากที่แบบว่าเคยเมากันว่าเฮ้ยบท LGBT เมื่อก่อนเนี่ยต้องให้นางเอกแสดงหรือไม่ก็พระเอกปลอมตัวเป็น LGBT ตลกตลกอย่างสมัยนี้รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่ากล้ามแบบปะผ่านในยุคนั้นมาละ
รู้สึกดีมากเพราะว่าแต่ก่อนอะเหมือนกับเราก็เคยเนาะที่แบบไปแคร์แล้วแบบสุดท้ายเขาใช้ผู้หญิงจริงแสดงเรารู้สึกว่าแบบอุ๊ยเราเป็น LGBT เราก็ต้องภูมิใจในความเป็นแบบ LGBT ของเราแล้วถ้าเกิดแบบเมื่อไหร่ที่ทางเขาเรียกว่าอะไรวงการบันเทิงมีบทเกี่ยวกับ LGBT หรือสาวเพศ2เราก็อยากให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาเล่นบ้าง
ครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของบลอสซัมนะคะ ที่ในที่สุดเนี่ยก็สามารถก้าวมาเป็นนักแสดงได้อย่างใจหวัง แม้บทบาทไม่ไกลตัวมากนะคะ เพราะในเรื่องเนี่ยได้เล่นเป็นตัวของตัวเอง ก็เป็นสัญญาที่ดีค่ะ สัญญาณที่ดีว่าวงการบันเทิงเปิดกว้างให้กับ LGBTQ แล้ว ก็สามารถให้กำลังใจเธอได้นะคะ ในซีรีส์เรื่องใหม่ตำรับแม่ค่ะ เตรียมออกอากาศเร็วๆนี้ผ่านหน้าจอ ThaiPBS ค่ะ